วันนี้จะมารีวิวหนังสือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกริชอยู่ 5 เล่มนะครับ พอดีเพิ่งได้รับมาใหม่ เป็นการเขียนของเต็งกูอามัดริดาอุดดีนนะครับ อย่างเล่มหนึ่งนี้ก็จะเป็นกิตับหรือว่าหนังสือที่เกี่ยวข้องกับฮังตัวฮังตัวก็แม่ทัพนักรบมาลากาเก่าที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับ ก็เป็น6 manuscript ก็คือหลักฐาน 6 ชิ้น ข้างในนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปวาดรูปเขียนกิจเก่า แล้วก็ เขียนว่าเนี่ยแปลจากยาวีนะครับ เขียนรูปเขียนภาษามาลายูรูปเขียนยาวี แล้วก็แปลมาเป็นรูมี อันนี้ส่วนจะเป็นภาษาไทยหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตอีกที อย่างเช่น นี่นะฮะ ใบกริชที่แปลกๆอย่างนี้ก็ บางเล่มก็มีการค้นพบแล้ว แต่อีกหลายๆเล่มเนี่ยยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน ก็ภายในเล่มนี้นะครับอย่างเงี้ยก็ในยาวีก็เขียนว่า inilah pamor gedang batu dalam gua ก็ประมาณว่าหินใน ถ้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความหมายโดยรวมโดยปรัชญาอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกที อันนี้เล่มที่1นะครับ น่าสนใจดีน่าสนใจ ส่วนเล่มที่2นี่ก็จะเป็นเล่มกริชสมนังยง คือถ้าในแบบมาเลเขาจะแยกกริชเป็นสมนังยงก็คือคาบสมุทรตอนเหนือ กริชสบารังก็คาบสมุทร ตอนใต้ กลุ่มชวากลุ่มอินโดพวกนั้นนะฮะ ถ้าเป็นปะหังตังกานูกันตันปัตตานีเคดาอะไรเนี่ยก็จะใช้คำว่ากริชสมนันยงนะครับ เนื้อหาข้างในเนี่ยก็จะเป็น manuscript เป็นหลักฐานเก่า ประมาณนี้นะครับ เป็นหลักฐานเก่า เป็นส่วนผสม เป็นบันทึกของฝรั่ง จำไม่ได้เป็นบันทึกของฝรั่ง ตั้งแต่ปีไหนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยดูกัน นะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นตัวอย่าง อุปกรณ์ก็เนี่ยฮะการพับทำปามอ ก่อนหน้านี้หนังสือชุดนี้ก็ได้ทำเปิดจองใน โกการอมีนี่แหละครับ แต่ว่า ก็มีไม่กี่ชุดนี่คือ manuscript เก่า ปี 1894 นะฮะ ปี 1894 ก็ใช้ได้เลย เป็นความรู้แต่ว่าอันนี้ ก็เคยถามคนเขียนว่าทำไมถึงทำหนังสือแบบนี้อาจจะไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย แกบอกว่าอยากทำให้หนังสือราคาถูกที่สุดเพื่อที่จะให้คน ส่วนใหญ่ได้หาซื้อได้ง่าย ก็น่าสนใจนะครับวิธีคิดนี้ เล่มที่ 3 นี้ก็จะเป็นกุรอานดันกริส ก็คือ เรื่องของเหล็ก เรื่องของ บซี ที่มีปรากฏในอัลกุรอานนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานเพิ่มเติม เนี่ยบซีกุไลอะไรเงี้ยก็ของโบราณ คือถ้าในแง่ของประวัติศาสตร์ ในศาสนาอิสลามก็จะมีท่านนบีดาวุดนะครับที่เป็นนบีหรือ ศาสดาที่ มีความเชี่ยวชาญด้านเหล็ก ก็ในนี้ก็จะมีกุรอาน ระบุไว้นี่ก็ก้อนเหล็กตั้งแต่สมัยนู่น ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวอ่านอะไรอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกที เล่มที่4นะครับสนีซิลัตเบอร์กริสก็คือการซิลัตโดยใช้อาวุธโดยเฉพาะใช้กริชนี้ฮะ เล่มนี้ก็ จะเป็นอาดัตอิสติอาดัตก็คือจารีตขนบที่ควรทำไม่ควรทำในแง่ของการใช้กริช ในแง่ของการซิลัตอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าสนใจดี ขนบธรรมเนียมประเพณีคติ ก็จะเล่าเขาจะเขียนเล่าไว้ในนี้ ส่วนเล่มสุดท้ายนี้ก็จะเป็นการใช้กริช กับบูซานอ บูซานอก็คือการแต่งตัวกับการใช้กริชเนี่ยจะมีความเหมือนความแตกต่างอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นกว้างๆทั้งในโลกของชวาแล้วก็ มาลายู บ้านเรานะครับอันนี้ก็ชนิดกริชต่างๆแล้วก็ ความเหมาะสมความถูกต้องอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอากงกษัตริย์หรือเจ้าเมืองที่ ถ่ายรูปอันนี้ไม่ได้เก่าเท่าไหร่ ก็จะมี อย่างเช่นในปาหังก็จะใส่ประมาณนี้ ในตรังกานูก็อีกแบบหนึ่งกริช เป็นหนึ่งในเครื่องราชกกุกภัณฑ์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ในชวา ชวาเขาจะเสียบกริชด้านหลัง เนี่ยฮะประมาณนี้แต่ถ้าสมนันจงจะเหน็บกริชด้านหน้าอันนี้คือความแตกต่างนิดๆหน่อยๆอันนี้นะครับจาราโอรัมซาก็คือเนี่ย อันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะวิธีการถือจับ ก็ประมาณนี้ครับก็น่าสนใจดีเป็นข้อมูลพื้นฐาน ที่เราควรจะศึกษาอันนี้ก็ภาพถ่ายเก่าๆ เอามาเป็นหลักฐานอ้างอิง นะครับ ประมาณนี้ ก็น่าสนใจดี เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ